น้อง ชนชน เอา
ไม่ได้เหรอก็ไหลขึ้น
ทำไม
หน้าเดินหน้าคือยังไงกัน
ชน
เปิดไหลขึ้น
เอาลองแบงลองแบงลองมาดูหน่อยนะ
ครับพี่น้องรถมันตามครับ ถอดสเกิร์ตทิ้งเลยครับพี่น้อง นะเบียร์ ถอดสเกิร์ตทิ้งเลย
มันไม่หล่อไงหล่อสเกิร์ตอะ
นะ
หล่อสเกิร์ตมันมันไม่
โอ้ยยังไงมันก็หลอ
ยิงเชียวแล้ว
ค่อยๆ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งลองเบิ่ง
อ๋อไม่ได้หรอก
เดี๋ยวมันมันมาทันได้เชิดเลยมันเชิดกันน่ะมันนี่ขึ้นเชิด
ไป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 บ่ได้ บ่บ่ได้พี่มันข้ามดีกว่าเลยพี่ ข้ามแล้วแค่โลกข้ามแล้วตัวไม่ข้ามเบียร์
เฮ้ยอย่าไปเถียงอีผัว เดี๋ยวตอนนี้มันเหยียบขึ้นมันก็เชิดเลย
เชือดแล้วเหยียบขัดเหยียบขึ้นเลย
โอ้มันต้องสูงกว่าผมอีก
เฮ้ยเอามาห้องไปเนาะ
เนี่ย หัวมันจูกับจอดตัวนะ ผู้ใดหัวมันจูสิปืนเลย
มันหนักอยู่ใช่ไหม
ใช่โอ้โหมันหนัก
ครับพี่น้อง
ต่ำรถพ่อเขาไม่หนักเท่าไหร่
ใส่แต่หอยใส่ลมพูน
สวัสดีครับเจ้าของงานครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาเงินอย่างเดียวมาดูแลทางให้ผมด้วยนะครับ
จุแล้วครับ
ทีนี้ วันนี้รถผมก็จูแล้วคือ รถผมก็ออกหน้าได้สองมือเนี่ยเอามาแลน
นี่พี่น้อง
ย่าให้บาดมันมีแผลหลายๆขอบคุณครับ
ไปไปโบกไงเขาพอลองเอาเอามาเหยียบอย่างน้อยผมพอ
ได้อยู่
ไม่หนึ่ง
นี่ครับ ทีมเวที
เยี่ยวใส่มันไงโดนเยี่ยวเขาเหรอ
นู่นมีแต่เยี่ยวหนอนู่นศาลาใหญ่นู่น
เออไปเยี่ยว ไม่ผมจะเนี่ยจะรอขึ้นเวที
โดม นี่ครับพี่น้องทีมเวทีเริ่มตั้งแล้ว ครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อตั้งเวทีแล้ว อะไรแล้ว นี่ครับโถ ทีมงานเวทีครับ คืออย่าลืมนะครับวันนี้เราอยู่ข้างวัดบางปิ้งหรือว่าหลังวัดบางปิ้งครับ พบกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องนะครับเนาะ มามาพ่อกันครับพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจกำลังใจกำลังเชียร์ กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องนำทีมโดยบอสโจ เฮียหน่อยครับผมพี่น้อง โอ้ขึ้นได้แล้วพี่น้อง นี่ครับ โอ้ของแท้พี่น้อง ของแท้ครับ ครับของแท้ของแท้ ของแท้ครับพี่น้อง เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวไปต่อ
เป็นไงลูกค้าตอนนี้
ก็มีเรื่อยๆนะ
ผมว่าจะทำนี่สักพักจะกลับมาขับ
มันเรื่อยๆ แต่ทุกวันนี้มันคน รถไฟฟ้ามันก็มาเยอะ
ใช่มันเยอะ ถ้ากลับก็โน่นจอดแถว บางนาเอาไปชลบุรีอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ก่อนวิ่งอยู่แถวนี้ไงวิ่งบ่อ
วิ่งอยู่บางบ่อ
วิ่งบางบ่อ
แล้วทำไมมักเลิก สวัสดีครับ โอ้แล้วทำ
ช่วงโควิดไง
อ๋อ
กลับที่บ้านแล้วก็เลยไม่ได้ขับอีก
โควิดผมก็ขับตลอดเลย ต้องหารถถูกๆขับรถไฟฟ้าวันละเจ็ดร้อยวิ่งสนามบินขับแก๊ปได้เลย
ตอนเนี้ยนะ
ซื้อไหนครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ อันนี้คือรถฉากครับพี่น้อง ปื้อแม่รถนอนไหมพี่สิทธิ์เจ้านอนตรงไหน
โอ้ยขอโทษโอ้
เหรอโอ้ยเนาะ
รถตกหลุมมันน่ะเออนักคลิก
อะไรตกหลุมมันมันอะไรไปอะไรอ่ะ
บอกมันหลุดลงไป ได้เลยบัดโอเคบ่
นี่มัน บาง
พ่อบ่เอาคืนนี้บ่พอดีเนาะ
บอกว่ามันมันมันบาง
โอเค เดี๋ยวจะ
เอาเนี่ยตั้งไว้ตั้งพวงไว้อย่างไรมันยังดี
นั่นดิ
มีแอร์ไม่เปิดแอร์
เนี่ยตั้งฮะฮะฮะเนี่ยมา
ไม่ไม่มันต้องหาอะไรมามาค้ำไว้
ใช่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 
ตัดเหล็กทำแบบเหล็กแบบนี้ก็ได้หาค้ำไว้
ตัดเล็กเลย
เพราะว่าเราเราก็ไม่ได้มีคนนั่งอยู่แล้วไง
อันนี้ก็จะเอาลงไว้บ้าน
ดีแล้ว เกะกะ
ไปไป
ไปซื้อกับเขาไหม
ไปซื้อกับข้าว
เออเดี๋ยวให้มันจบคลิปก่อนดิ
เออโอเค
เออ
ที่ที่เขาวันนี้แหละแปดนาที
นี่ครับพี่น้อง เออ
มันอยู่อ้าวนี่ข่าวว่ามาอยู่นี่เหรอ
อยู่ไหน
เอาผมว่าขับรถในสทไม่ใช่เหรอ
เขาเช่าเขาขับ
โอ้
เอาเอาเงินให้ซิดซื้อเขา
รถสทเหรอ
ใช่
โอ้
รถแกเยอะแยะ
ฮะ
สุดยอดแล้ว
รถแกเยอะ
เหรอ
เออ เป็นร้อย
เขาแกเป็นคันซื้อเขาเด้อซื้อยังมากินมาตามสั่งบอก
เราฟัง
อย่าลืมซื้อน้ำเด้น้ำเย็นเย็น
รถ วี ไอ พี ครับผม นี่ฮะ รถ วี ไอ พี วี ไอ ดาครับพี่น้อง
กินเอ็มร้อยห้าสิบกิน
ว้ากินกาแฟไปแล้ว อย่าใจสั่นครับผม นี่นะฮะผม อันนี้ก็รถตู้สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้อง
น้ำเอาไว้
คลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ผม แล้วก็ฝากช่องอะไรนะ หนูหนูรักป๋านะ
ป่ารักหนูนะ
เออป๋ารักหนูนะ <laughs>
ฝากเด้อช่องนี้ค่ะ
อ่าฝากในเด้อดีเด้อ
ซิดมันกากซิดเอ้ย
อันนี้เจ้าของช่องอะกลับไปหูขาดอย่างเดียวครับพี่น้องเด้อ คลิปนี้เท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีสวีรัต
หูไม่ขาด เดี๋ยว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 หูไม่ขาดแต่หำขาด
ผมขายเรื่องเล็กใช่ไหม
ของแท้เอาครับ
หูขาดในเรื่อง
ผมคลิปนี้เท่านี้นะครับ ผมสวัสดีสวีดัส
ขาดในเรื่องใหญ่เลย